Hello everyone. How are you today? Okay, my name is Latanaporn Jitjamnong. My nickname is Om, but you can call me Kru Om. Welcome to English Class with Kru Om. สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับครูอ้อมนั่นเอง Today we are going to learn about at the wildlife park. At the wildlife park นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย สัตว์ป่านั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ you have to prepare before studying นะคะ a notebook, a blue pen, a red pen, a ruler นะคะ นักเรียนต้องเตรียมสมุด ปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน ไม้บรรทัดมานะคะ ให้พร้อมก่อนที่จะเรียนนะคะ นักเรียน โอเค Are you ready? Let's go นะคะ Look at picture นักเรียนนะคะ จดคำศัพท์ที่ได้เรียนไปวันนี้นะคะ คำศัพท์ต่างๆเลยนะคะ โอเค First number one, giraffe, giraffe ยีราฟนั่นเอง Number two, monkey, monkey แปลว่า ลิง นักเรียนจดไม่ทันนะคะ สามารถกด stop นะคะ กด stop แล้วก็จดนะคะ แล้วก็ค่อยกด play ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค Number three นะคะ Look at picture. What it is? Crocodile, crocodile แปลว่าจะเข้นั่นเองหรือจระเข้นะคะ Number four, look at picture. What it is? Koala, koala หมีโคอาล่านะคะ Number five, look at picture. What it is? Parrot, parrot แปลว่า นกแก้วนั่นเอง Very good. Number six, look at picture. What it is? Cheetah, cheetah แปลว่า เสือชีต้านั่นเอง Excellent. Next, number seven, look at picture. What it is?
Peacock peacock แปลว่า นกยูง ไหนมีใครเคยเห็นนกยูงบ้างไหมเอ่ย โอเค next number 8 Look at picture. What is this? Hippo hippo แปลว่า ฮิปโปนั่นเอง Next, look at picture. What is this? Elephant elephant แปลว่า ช้าง Next, number 10. Look at picture. What is this? Panda panda แปลว่า หมีแพนด้า 11. Look at picture. What is this? Lion lion แปลว่า สิงโต Very good. Next, 12. Look at picture. What is this? อะไรนะ สัตว์ชนิดนี้นะคะมีเป็นสัตว์ที่ใหญ่กว่ากิ้งก่านะคะ เป็นตระกูลกิ้งก่านั่นเอง แต่ว่าใหญ่กว่ากิ้งก่านะคะ เขาเรียกว่า iguana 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 นะคะ แปลว่า อีกัวน่านั่นเองนะคะ สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่มีลักษณะใหญ่กว่ากิ้งก่าแถวบ้านเรานะคะ Next 13. Look at picture. What is this? Zebra zebra แปลว่า ม้าลาย 14. Look at picture. What is this? Bear bear แปลว่า หมีนั่นเอง Last one. Look at picture. What is this? Gorilla gorilla อันนี้คือกอริลลานะคะ หรือลิงกอริลลาที่ตัวใหญ่ๆนั่นเอง ต่อมานะคะเป็น practice นะคะ ครูอ้อมจะให้นักเรียน listen sound audio นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฟังเสียงนะคะว่านักเรียนได้ยินเสียงอะไรมาบ้าง โอเค Are you ready? Let's go.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ยินไหมเอ่ยว่ามีสัตว์อะไรบ้าง มีสัตว์ชนิดอะไรบ้างนะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ สัตว์ชนิดแรกนะคะก็คือ peacock นะคะ เป็นเสียงของนกยูงนั่นเองนะคะ สัตว์ชนิดต่อมานะคะ number two ก็คือ elephant นะคะ ก็เป็นเสียงของน้องช้างนั่นเอง number three นะคะ เป็นเสียงของ panda นะคะ ลองไปหาฟังนะคะ เสียงแพนด้าเป็นยังไงนะ number four นะคะ เป็นเสียงของนกแก้วนะคะ หรือ parrot นั่นเอง number five เป็นเสียงของ monkey นะคะ เป็นเสียงของน้องลิงนะคะ นักเรียนสามารถไปเปิด YouTube นะคะ เวลาว่างๆนะคะ เปิดดูว่าเสียงสัตว์แต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะเป็น homework นะคะ เป็นการบ้านนะคะ ไม่ยากนะคะ นักเรียนหยิบสมุดมานะคะทำเป็น mind mapping นะคะทำเป็น mind mapping นะคะ หัวข้อคือ at the wildlife park นะคะ โดยนักเรียนนะคะ ว่าสัตว์นะคะ สัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ สัตว์ป่าที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ มา2ชนิดนะคะ หรือมากกว่า2ชนิดก็ได้นะคะ แล้วก็กำกับนะคะว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไร อย่างเช่นครูอ้อมวาดมา4รูป เอามา4รูปนะคะ แรกก็มี panda อย่างที่2ก็คือ peacock นะคะ อย่างที่3ก็คือ elephant นะคะ อย่างที่4ก็คือ koala นั่นเองนะคะทำแบบนี้นะคะในตัวอย่างนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปลงอัลบั้มของแต่ละห้องนะคะนักเรียน Today time's up. See you next time. See you next EP. Thank you. Bye bye.